สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรมแอปพลิเคชันทางการศึกษา เกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ดิฉันนางสาว Kulwarin K ฟั่น
ดิฉันนางสาวรุจิอาภาวงศ์เมธากุล
ดิฉันนางสาวอธิษฐานพิมพาพรค่ะ แอปพลิเคชันแรกนะคะที่จะนำเสนอคือแอปพลิเคชัน Class Dojo ค่ะ Class Dojo จะช่วยในการเช็คชื่อในการเข้าเรียน สามารถกรอกคะแนนจิตวิสัยตามที่คุณครูตั้งค่าไว้ได้ ในการร่วมความร่วมมือในชั้นเรียน การตอบคำถามในชั้นเรียน ความตั้งใจในชั้นเรียนค่ะ สามารถปรับเพิ่มลดคะแนนได้ตลอดเวลานะคะ นักเรียนจะสามารถทราบคะแนนของตนเองได้ทันทีค่ะ และผู้ปกครองจะสามารถเห็นคะแนน และก็พฤติกรรมต่างๆของนักเรียนได้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกตัวการ์ตูนที่ใช้แทนตนเองในการเข้าใช้แอปพลิเคชันได้ค่ะ คุณครูจะสามารถโพสต์เรื่องราวต่างๆ ให้นักเรียนได้อ่านก่อนการเข้าชั้นเรียนได้นะคะ เช่นภาพ ไฟล์ เสียง กิจกรรมต่างๆ ค่ะ ในแอปพลิเคชันมีเครื่องมือในการใช้เลือกผู้เรียน หลายคนพร้อมกันในการให้คะแนนหรือว่าการสุ่มทำกิจกรรมนะคะ รวมถึงการสุ่มตอบคำถามได้ภายในแอปพลิเคชันทันทีค่ะ รวมถึงผู้ปกครองสามารถติดต่อกับคุณครูหรือว่านักเรียนได้ผ่านทางกล่องข้อความนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นค่ะ ช่วยพัฒนาในด้านความคิดสร้างสรรค์ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความกระตือรือร้น ความสนใจในชั้นเรียน และก็ความสนุกสนานในชั้นเรียนค่ะ ใช้ในขั้นนำนะคะ ในการเพิ่มเนื้อหาล่วงหน้าให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ทราบก่อนการเข้าชั้นเรียนค่ะ ขั้นสอนคือสอนเนื้อหาพร้อมกับการทำกิจกรรมต่างๆ ในแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มนะคะ แล้วก็สามารถสุ่มให้นักเรียนในการตอบคำถามหรือว่าทำกิจกรรมได้ค่ะ ขั้นประเมินผลนะคะ เมื่อทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นแล้ว หรือว่าการทำการบ้านเสร็จสิ้นแล้วนะคะ จะสามารถเช็คคะแนนของตนเองได้ทันทีค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะคือตัวหน้าตาของแอปพลิเคชัน Class Dojo ค่ะ แอปพลิเคชันที่ 2 นะคะ คือแอปพลิเคชัน Seesaw ค่ะ เป็นตัวช่วยในการจัดการการบ้านนะคะ คุณครูจะสามารถบันทึกเตือนความจำของตนเองและนักเรียนได้ค่ะว่าสั่งงานอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ส่งเมื่อไหร่ แล้วก็จะรับรู้ได้นะคะว่าใครส่งงานมาแล้วบ้างค่ะ รวมถึงนักเรียนเองนะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ในการทำการบ้านที่ได้รับมอบหมายได้เลยทันทีค่ะ แล้วก็สามารถพิมพ์เป็นเนื้อหาวาดรูปถ่ายคลิป หรือว่าอัดเสียงนะคะ แล้วก็คุณครูค่ะจะสามารถคอมเมนต์ผลงานได้ทันที แล้วก็รวมถึงแชร์ให้ผู้ปกครองได้รับรู้ได้ด้วยค่ะ เหมาะสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นขึ้นไปนะคะ ช่วยในพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ความมีวินัย และก็ความรับผิดชอบค่ะ ในการแนวทางการจัดการเรียนรู้นะคะ ใช้ในขั้นประเมินผลค่ะ การทดสอบความรู้ความเข้าใจของเนื้อหาหลังจากที่ได้เรียน ผ่านไปแล้ว รวมถึงหลังจากการที่คุณครูได้สอนไปแล้วด้วยค่ะ ตัวนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ และแอปพลิเคชันสุดท้ายนะคะคือ Plickers ค่ะ Plickers จะลักษณะเหมือน QR code นะคะ มีตัวเลขกำกับไว้ แล้วก็ดาวน์โหลดได้สูงสุด 63 แผ่นนะคะ มีตัวอักษรกำกับคือ A B C D ในแต่ละด้านค่ะ นักเรียนจะมีส่วนร่วมในการตอบคำถามโดยการชูกระดาษขึ้นนะคะ นักเรียนแต่ละคนจะเลือกคำตอบของตัวเอง แล้วคุณครูเนี่ยจะสามารถตรวจได้โดยการสแกนคำตอบจากโทรศัพท์มือถือค่ะ เก็บไว้แล้วก็นำไปประมวลผลได้ทันทีนะคะ จะเป็นลักษณะของกิจกรรม Active Learning ค่ะ ยังสามารถประยุกต์ใช้ในการเช็คชื่อหน้าชั้นเรียน การทำแบบสอบถาม โพล และก็เกมค่ะ เหมาะสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นขึ้นไปเช่นกันค่ะ ยังช่วยพัฒนาในด้านความกระตือรือร้น ความสนใจในชั้นเรียน และก็ความสนุกสนานในชั้นเรียนค่ะ ใช้ในได้ทั้งขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป และกิจกรรมเสริมนะคะ ในการทำกิจกรรมวิชาการงานอาชีพค่ะ ในการทดสอบความเข้าใจก่อนการเริ่มเนื้อหา การทดสอบความสนใจในระหว่างการสอน การสรุปผลหลังการสอนเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ ตัว QR code ค่ะ ที่จะมีตัว A B C D กำกับในแต่ละด้านค่ะ รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือของคุณครูนะคะ ที่จะใช้สแกน QR code ในแต่ละอัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คได้ว่าเราตอบข้อไหนบ้าง แล้วก็มีเพื่อนๆคนไหนถูกหรือว่าผิดบ้างค่ะ
ต่อมาเป็น Google Sites นะคะ ซึ่งตัว Google Sites เนี่ยจะเป็นโปรแกรมฟรีของบริษัท Google ที่เราสามารถบริหารหรือสร้างเว็บไซต์ฟรีนะคะ ซึ่งตัว Google Sites เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระและสามารถใส่ฟีเจอร์ต่างๆ ได้เช่นวิดีโอปฏิทินหรือเอกสารอื่นๆนะคะ ซึ่งตัว Google Sites เนี่ยเหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไปที่สามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็หรือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปีนะคะ ผู้ปกครองหรือคุณครูควรให้คำแนะนำร่วมด้วยค่ะ ซึ่งช่วยพัฒนาในเด็กในด้านการเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ ในขั้นสอนนะคะ Google Sites เนี่ยสามารถอัปโหลดเนื้อหาของบทเรียน ทั้งที่อยู่ในรูปแบบของรูปภาพและวิดีโอได้นะคะ ครูผู้สอนสามารถนำตัว Google Sites ตัวนี้เข้ามาสอนควบคู่กันในคาบเรียนได้ค่ะ แล้วก็ในขั้นสรุปและขั้นประเมินผลนะคะ เราสามารถอัปโหลดแบบฟอร์ม หรือว่าแบบทดสอบต่างๆ ที่อยู่ในรูปแบบของตัว Google นะคะ ให้นักเรียนกรอกกลับและข้อมูลตรงนี้ตัว Google จะเอานำเข้าใน Google Sheet ซึ่งเราสามารถประเมินได้ในทันทีเลยค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมได้ด้วยนะคะ เพราะว่านักเรียนสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ นี่ก็คือรูปแบบของ Google Sites นะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราสามารถเพิ่มแล้วก็ลูกเล่นได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ต่อมาเป็นโปรแกรม Flowgorithm นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราใช้เขียน flowchart ฟรีค่ะ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้จะเหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไป ซึ่งอยู่ในระดับประถมศึกษาปีที่ 5 ขึ้นไป ที่มีหลักสูตรวิทยาการการคำนวณและการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นค่ะ ซึ่งจะช่วยพัฒนาเด็กในด้านการลำดับความคิด และก็การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และยังเป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมอีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งในขั้นสอน ขั้นสรุป ขั้นประเมินผล ในขั้นสอนเนี่ยเราสามารถนำ flowchart เข้ามายกตัวอย่าง เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้น และในขั้นสรุปเนี่ยเราจะให้นักเรียนพูดสรุปความรู้เกี่ยวกับกระบวนการการนำไปใช้หรือการใช้ flowchart ในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งในขั้นประเมินผลเนี่ยเราจะสามารถทราบได้เลยว่านักเรียนเนี่ยแก้ปัญหาโจทย์ที่ให้มาอย่างไรและใช้ขั้นตอนใดค่ะ นี่ก็คือรูปแบบของ Flowgorithm นะคะ ต่อมาเป็น code.org ค่ะ ซึ่ง code.org เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ฟรีที่ขยายโอกาสทางการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีเนื้อหาพื้นฐานเกี่ยวกับทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ในรูปแบบแพลตฟอร์มเกม ซึ่งจะสร้างขึ้นเพื่อนักเรียนและครู โดยเราเนี่ยสามารถพัฒนาโปรแกรมเกมของเราเองแล้วเราเผยแพร่เป็นโปรเจกต์ในนั้น เราสามารถให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นได้ด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไป หรือในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ขึ้นไป ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยจะบรรจุวิทยาการการคำนวณเอาไว้ หรือว่าการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเด็กสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองได้ด้วยค่ะ และยังช่วยพัฒนาเด็กในด้านการลำดับความคิด การแก้ปัญหาการอย่างเป็นขั้นตอน แล้วก็เป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในขั้นสอน ขั้นประเมินผล แล้วก็ขั้นกิจกรรมเสริม ด้วยตัวโปรแกรมเนี่ยที่อยู่ในรูปแบบของเกม ซึ่งเราจะต้องผ่านด่านที่ 1 ก่อน และถึงจะไปต่อด่านที่ 2 และด่านที่ 3 ต่อไปได้ ซึ่งตัวนี้เราสามารถนำมาใช้ประเมินผลได้ค่ะว่าเด็กเนี่ยอยู่ในด่านที่เท่าไหร่แล้ว และหากเราลงทะเบียนในรูปแบบของครูผู้สอนนะคะ เราจะสามารถตรวจสอบได้ว่าเด็กนักเรียนที่ลงทะเบียนกับเราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้ว และใช้การดำเนินการในเกมนั้นกี่ครั้งและดำเนินการอย่างไร ซึ่งเราสามารถนำตัวนี้มาประเมินได้ค่ะ แล้วก็เด็กเนี่ยสามารถใช้เว็บนี้เป็นกิจกรรมเสริมได้ค่ะ นี่ก็คือรูปแบบของ code.org นะคะ นี่ค่ะมีด่านต่างๆ และเราสามารถคลิกดูโค้ดได้ด้วยค่ะ ก็จะมีลูกเล่นต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแอปพลิเคชันตัวต่อมานะคะคือแอปพลิเคชัน Kahoot ค่ะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเกมนะคะที่ตอบสนองต่อการเรียนการสอนนะคะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสนุกไปกับการเรียนโดยเป็นเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการประเมินผ่านการตอบคำถามการอภิปรายหรือว่าการสำรวจความคิดเห็นค่ะ แล้ว Kahoot เนี่ยเหมาะกับเด็กในระดับชั้นใด ก็เหมาะกับเด็กในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้แอปพลิเคชัน Kahoot เนี่ยยังช่วยพัฒนาเด็กในด้านของสติปัญญาค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้นะคะแอปพลิเคชัน Kahoot เนี่ยยังพัฒนาในเรื่องของด้านสังคมนะคะ เพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ทั้งแบบกลุ่มแล้วก็แบบรายบุคคล ดังนั้นเนี่ย เด็กๆสามารถที่จะเข้ากับผู้เรียนคนอื่นๆได้มากขึ้นขณะตอบคำถามค่ะ แล้วแอปพลิเคชัน Kahoot เนี่ยนะคะ สามารถนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ในขั้นนำก็คือให้นักเรียนเนี่ยเล่นเกมกันก่อน แล้วก็เพื่อให้ทราบว่าภาพรวมในวันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันเรื่องอะไรบ้างนะคะ นอกจากนี้ในขั้นประเมินผลก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเมื่อมีการสอนในบทเรียนในรายวิชานั้นๆแล้ว ก็ใช้ Kahoot เนี่ยแหละค่ะเป็นตัวประเมินผลว่าผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจเนื้อหาในวันนั้นเนี่ยมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้นะคะเรายังใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นะคะเป็นกิจกรรมเสริมให้เป็นการกระตุ้นผู้เรียนนะคะให้รู้สึกสนุกแล้วก็ไม่ให้การเรียนการสอนในวันนั้นน่าเบื่อจนเกินไปค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Kahoot ค่ะ ต่อมานะคะแอปพลิเคชัน Nearpod ค่ะแอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับที่ใช้บริหารจัดการสื่อการสอนจากเครื่องของอาจารย์ผู้สอนไปยังอุปกรณ์ของผู้เรียนนะคะ เป็นการสร้างงานนำเสนอแบบ Interactive ค่ะ สามารถที่จะใช้งานง่ายและก็รองรับได้ทุกแบบฟอร์มเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับผู้สอนเพราะว่าสามารถที่จะส่งภาพวิดีโอหรือว่าเว็บเพจให้ผู้สอนไปยังเครื่องของผู้เรียนได้แบบเรียลไทม์นะคะ แล้วที่สำคัญแอปพลิเคชันนี้นะคะ สามารถที่จะวิเคราะห์คะแนนออกมาเป็นกราฟอัตโนมัติได้ด้วยค่ะ แล้วแอปพลิเคชัน Nearpod เนี่ยเหมาะกับเด็กในระดับชั้นใด เหมาะกับเด็กๆในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายค่ะ นอกจากนี้นะคะแอปพลิเคชันนี้ยังช่วยพัฒนาให้เด็กๆเนี่ยมีความรับผิดชอบในการทำงาน การเข้าชั้นเรียนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์เพิ่มขึ้นได้ค่ะ แล้วแนวทางการนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ในขั้นนำก็คือผู้สอนสามารถที่จะเพิ่มเนื้อหาลงไปให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมได้ก่อนถึงเวลาเรียนจริงๆนะคะ ในขั้นสอนเนี่ยก็คือผู้สอนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเนื้อหาส่วนที่รู้สึกว่าเป็นส่วนที่ต้องการที่จะแทรกลงไปแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ ในส่วนของขั้นสรุปนะคะ ก็ผู้สอนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเนื้อหาที่อยู่ในส่วนสรุปให้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นภาพรวมของวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แอปพลิเคชันนี้ยังใช้ในการประเมินผลได้ เพราะว่าในภายในแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีการทำแบบฝึกหัดท้ายบท ให้นักเรียนเนี่ยดูความเข้าใจของผู้เรียนนะคะว่าสามารถที่จะทำงานได้มากน้อยเพียงใด แล้วก็สามารถที่จะเอากราฟที่วิเคราะห์อัตโนมัติภายในแอปพลิเคชันเนี่ยไปปรับปรุงในการเรียนการสอนในครั้งถัดไปได้ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Nearpod ค่ะ ค่ะและแอปพลิเคชันตัวสุดท้ายนะคะคือแอปพลิเคชัน Gloob Classroom ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนกับห้องเรียนออนไลน์นะคะ ให้คุณครูสามารถที่จะเข้าไปทำงานโดยการสั่งงาน สั่งการบ้าน แล้วผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำข้อสอบได้ด้วยนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับคลังความรู้และก็คลังข้อสอบของเว็บไซต์ แต่ว่าคุณครูเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อสอบเองได้ แล้วก็หาเนื้อหาเองได้ด้วยค่ะ แล้วแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเหมาะกับเด็กในระดับชั้นใด เหมาะกับเด็กๆในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายค่ะ เป็นการพัฒนาเด็กคือให้เด็กเนี่ยมี ผู้เรียนเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ในการแก้ไขปัญหาและโจทย์ที่ได้รับมอบหมายให้ได้อย่างดีค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยแอปพลิเคชันนี้เนี่ยยังช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในการนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ในขั้นนำผู้สอนสามารถที่จะใส่เนื้อหาในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีเข้าไปล่วงหน้าได้ ในขั้นประเมินผล ผู้เรียนสามารถที่จะเข้าไปทำการบ้านทำแบบฝึกหัด หรือว่าทำข้อสอบภายในนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังใช้เป็นกิจกรรมเสริมได้ด้วย เพราะว่าในกรณีที่น้องๆบางคนเนี่ยต้องการที่จะมีความรู้ความเข้าใจในรายวิชานี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าภายในแอปพลิเคชัน แล้วก็ดูเนื้อหาและข้อสอบที่มีความหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ระดับง่ายไปจนระดับยาก แล้วก็มีข้อสอบที่มีจำนวนค่อนข้างมากด้วยค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Gloob Classroom นะคะ เป็นฝั่งของผู้สอนแล้วก็ฝั่งของผู้เรียนค่ะ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันค่ะ เป็นคลังข้อสอบแล้วก็คลังบทเรียนค่ะ ค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ